สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับพงษ์จินดา สโลแกนซ่อมให้พังจากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ครับ วันนี้มาล้างถังซักเครื่องซักผ้าอัตโนมัติ เห็นไหมครับเกรอะกรังเลย เราอาจจะมองว่ามันสะอาดด้านใน แต่จริงๆนะครับเห็นไหมครับด้านนอกตัวนี้ขนาดล้างเพิ่งล้างไปได้ไม่นานนะครับยังเกรอะขนาดนี้ถ้าเครื่องที่ไม่เคยล้างจะขนาดไหน น่าจะล้างไปประมาณสองเดือนสามเดือนกว่า นะครับเกรอะเลยเห็นไหมครับ ส่วนถังอุ้มน้ำเป็นโคลนเลยครับ เห็นไหมครับหนาตึกเลย แล้วเสื้อผ้าเราคิดดูนะครับ เราซักแล้วถังซักสภาพแบบนี้จะทำให้เสื้อผ้าของเราสะอาดได้จริงแค่ไหนนะครับเกรอะกรังขนาดนี้ โอเคเลยครับมาล้างกันก่อนที่จะทำการล้างครับผมจะถอดตัวบนนี้ออกเพราะว่า ตัว ด้านในนี้จะได้ออกมาล้างด้วยและค่อยประกอบก็เบอร์แปดครับ ง่ายๆ หมดทุกตัวก็ยกออก ครับ ตัวนี้ถังซัก สภาพเกรอะกรัง ตัวนี้นะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ เราก็ดึงขึ้น เพื่อให้เขี้ยวมันปลดล็อกเพื่อความสะอาดหมดจดนะครับ ก็จะถอดฐาน ด้านล่างด้วย เอาออกให้หมดเลยค่อยประกอบ ส่วนในวิธีถอดฝาตัวนี้นะครับ ดูสิครับโคลน ดูความหนาหนาเตอะเลยดินโคลนนี่เต็มเลยครับสุดยอด เห็นไหมครับเนี่ยความหนา หนาเตอะเต็มเลย วิธีถอดตัวนี้ ก็ไขควงแบนครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่แล้วก็ เคาะเคาะเบาๆหลุดแล้วครับ ดูตัวนี้บ้างเนี่ยตกแล้ว ตัวนี้ยิ่งโหดเห็นความหนาไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับท่านใดที่คิดว่าเครื่องซักผ้าเรา ดูจากด้านนอกสะอาดสะอาดนะครับความหนา โอเคเดี๋ยวค่อยล้าง แล้วก็นอกจากนี้ ตัวตัวนี้คือตัว ดักเศษผ้านะครับก็ต้อง ตัวนี้อยู่ด้านนอกต้องถอดล้าง แต่จะง่ายหน่อย แต่ก็ยังมีบางเครื่องนี่คือตันเลยครับแน่น แบบไม่ไม่เห็นช่องลมเลย แต่นี่ก็เยอะเหมือนกันแกะออกโอเคเดี๋ยวผมแกะออกทั้งสามด้านผมให้ดูสภาพ ตอนนี้คือยังไม่ได้ล้างแค่แกะนะครับ นี่ดูดินครับ ได้ หนึ่งรถดำหกล้อแล้ว ไม่ขนาดนั้นครับไม่เวอร์ขนาดนั้น แต่ ก็ไม่ใช่น้อยนะครับดู เห็นไหมครับ หนาเตอะเลยนั้นก็เสื้อผ้าเราจะสะอาดจริงหรือเปล่านั้นนะครับดูครับไหนจะ ถังอุ้มผ้าด้วยนะครับส่วนวิธีการรื้อการประกอบนะครับ ก็ชมอีกคลิปหนึ่งรื้อแล้วการประกอบจะ ที่หลังหลังจากที่ผมได้อะไหล่ด้วยอะไหล่มาแล้วประกอบซึ่งตัวนี้ผมรื้อซ่อมด้วยเปลี่ยนแกนนะครับก็เลยทำคลิปล้างด้วยโอเคครับมาเริ่มล้างกันแล้วครับนี้ผมใช้วิธีใช้ ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับฉีดแต่ถ้าท่านใดที่ไม่มีรื้อได้เราก็ใช้แปรงพวกทองเหลือง ขัดก็ได้ใช้น้ำยาช่วยขจัดคราบนะครับ นี่เห็นไหมครับก็เริ่มออกแล้วเดี๋ยวค่อย น้ำยาสลายคราบและก็ฆ่าเชื้อช่วย ตอนนี้นี่ล้างได้ประมาณนี้แล้ว บริเวณที่ยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวล้างถัง อุ้มน้ำกันก่อน ตัวนี้หนาหนาเกรอะ เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีปั๊มแรงดันสูง ก็ต้องขัดกันนานครับ ส่วนตัวนี้เป็นฝาบนครับ เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้ด้านในทางด้านในนี่ครับ จากนั้นก็ ใช้น้ำยา ขจัดคราบ ฆ่าเชื้อนะครับ ค่อยๆทาไปให้ทั่ว แช่ทิ้งไว้ให้มันขจัดคราบละลายคราบแล้วก็ฆ่าเชื้อโรค ค่อยล้างออก ส่วนตัวนี้ฝาพลาสติกทางน้ำครับ นี่ครับ ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย สะอาดสะอ้าน มาดูด้านถังอุ้มน้ำ ก็โอเคสะอาดขึ้น เมื่อก่อนมีแต่โคลนยังมี ดำติดนิดๆผมไม่ได้ขัดเดี๋ยวมันจะขัดอีกนิดว่าจะออกไหมนะครับ แต่ถังอุ้ม ด้านข้างนี่คือสะอาดใสแล้วเหมือนใหม่ ก็ประกอบกลับเข้าคืนดังเดิมตอนที่รื้อแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าเครื่อง แต่ผมไม่ได้ถ่ายตอนประกอบเข้าเครื่องให้ดูจะเป็นอีกคลิปหนึ่งเพราะว่า ผมถอดออกซ่อม เปลี่ยนแกนนะครับ แกนซักนี่ครับ เปลี่ยนตัวนี้ แล้ว ก็เลย เจ้าของเครื่องสั่งว่า ล้างถังให้ด้วย ก็เลยถือโอกาสล้างถังให้สะอาดใสเหมือนใหม่แบบนี้เลยครับ ก็เลยเป็นคลิปหน้านะครับ ด้านการประกอบเข้าตัวเครื่อง หรือการรื้อก็ลงไปก่อนแล้วนะครับ วิธีรื้อเอาแกนออก โอเคครับ เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายรายงานตัวคอมเมนต์กันครับ ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วย สำหรับคลิปนี้ จบเพียงนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ